สวัสดีครับผม วันนี้จะมากินทุเรียนนะครับ เป็น ทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ ข้าวเหนียวทุเรียน เบนภูคำนะครับ เจ้าเก่านะครับ เมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ สั่งผ่านเก็ตนะครับ จะลองดูนะฮะว่าอร่อยไหม ปกติจะเป็นคนที่ ชอบกินข้าวเหนียวทุเรียนบ่อยมากครับ แต่ว่าจะเป็นคนที่กินน้อยมาก แต่ว่าตอนที่ สั่งในเก็ตเห็นในรูปอะครับ ภาพมันนิดเดียวเองครับ แต่ว่าพอมา สั่งมาแล้วอะพอของมาถึงอะ เยอะมากเลยอะกินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย ใช่ไหมผมเรียกถูกไหมข้าวเหนียวทุเรียนเนาะ ข้าวเหนียวทุเรียน เขาติดสกอตเทปแน่นเลยอ่ะ จะได้กินไหมเนี่ย แค่แกะนี่ก็กินเวลาไป3 นาทีแล้ว โอ้โห กาวแน่นมากเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วหิว อย่างนี้เพิ่งลองแล้ว เริ่มจากข้าวเหนียวก่อนนะ เขาเป็นยังไงครับ ว่าปกติจะมีคนตักราดให้ไง วันนี้กินคนเดียว แบบนี้นะครับ ไม่หวานมากเกินไป หวานกำลังดีแล้วก็ รู้สึกว่า จะเหมือนมีกะทิอีกนะ เดี๋ยวลองกิน ทุเรียนนะครับ ข้าวห่อแน่นมากยอมรับว่า งานดีจริง หอมหวานอร่อย อย่าลืมมาสั่งกินกันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย